ครับ โอ้ยน้องกะละมังอ้อนอะไรแต่เช้า เป็นอะไรเป็นอะไร อ้อนอะไรแต่เช้าคะ อ้อนอะไรแต่เช้า โอเคนะผมดู กินหญ้าอยู่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋โอ้กินหญ้าอยู่ จ๊ะเอ๋นี่นี่มีมันแก้วด้วยจ๊ะเอ๋ใครจะกินมันแก้ว ใครจะกินมันแก้ว ฮะใครจะกินมันแก้ว ตาสวยก่อนจ้าสวยก่อน ตาสวยจ้าสวยเลย ขอบคุณค่าขอบคุณค่าสวยไม่เอาไม่เอาเอาสวยก่อนนี่สวยๆ อ่า โอ้ยมับ กินแล้วนะผมนุ่น กวักไงกวักยังไง กวักกวักไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ให้ตรวจดีเอาเอามือโชว์มือโชว์มือ กวักอย่างนี้กวักอย่างนี้กวักอย่างนี้ กวักอย่างนี้เลย ขาปากอยู่แล้วผมขาปากเลย มาบ ไหนกะละมังอยู่ไหน อยู่กะละมังมาเร็ว อยู่กะละมังมาอยู่กะละมังมา เก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บมาเก็บมา เดี๋ยวเออเก็บมา เออลากมาแล้ว ลากมาเร็วลากมา ลากมาลากมา ลากมาลากมาเก็บกะละมังเก็บกะละมังมา เก็บกะละมังเก็บกะละมัง นี่ถ้าผมโอเคนะใส่ไปกะละมัง ใส่ลงไปในกะละมัง มับ โอ้เคี้ยวเลยนะผมคำโตๆเสียงเคี้ยวนะผม ลากกะละมัง โอ้ยลากไปโอ้ลากเขย่าเขย่าเขย่ากะละมัง เออ เออโอเคเค ครับ ไปไปเอาเอาแก้วให้หน่อย เอามาอีกเจ็ก นี่นะผมวันนี้ก็มาโชว์ความน่ารักของน้องน้ำฝนนะผมน้องกะละมังนะผม ดูนะผมช้างแสนรู้ ช้างแสนรู้นะผมช้างที่เป็นห่วงช้างกะละมัง ไปล้างล้างก่อนล้างก่อน เอาไปล้างก่อนเดี๋ยวให้กินครับเดี๋ยวให้กินนะลูกโอ้ยลูกสาว เอาโชว์ออกหัวออกมาแล้ว เอาหัวออกมาแล้วไม่ทันใจ เอาหัวออกมาแล้วผมไม่ทันใจนะผมดูอือหือ ใครจับหน้า ไปแล้ว วางไว้ข้างวางไว้ข้างโอเค เก็บกะละมังเก็บกะละมังอยู่ไหนกะละมังอยู่ไหน ครับ มาให้เออ กาสวยก่อนขอบคุณค่าหน่อยเร็วค่ะ โอ้ย ครับผม กาสวยก่อนเต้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 นยังไง เต้นยังไงโอ้เต้นไม่เป็น ไหนกะละมัง กะละมังของน้องน้ำฝน กะละมังของน้องน้ำฝน อ่ะ อ่ะ มับ เคี้ยวดัง โอ้เสียงเคี้ยวนะผมเสียงเคี้ยว เสียงเคี้ยวนะครับผมหืม อุกอาจดุใจมาก มันเป็นช้างแสนรู้นะผม สงกรานต์บอก เอามาทางนี้หน่อยเอามาทางนี้หน่อย เอามาทางนี้หน่อยผ่าผ่าผ่าเอามีดผ่า ผ่าเป็นไง เอามาทางนี้หน่อย สงกรานต์ไหนไปไหนแล้ว ปะ ปะเลยปะเลย ไอ้ค่ะน้องกะละมังค่ะเฮ้ยผมดู เอ้ายังไม่ได้บอกนะยังไม่ได้บอกเลย ยังไม่ได้บอกหยิบกะละมังมาเลย อ้าว โอ้ยน่ารักน่ารักโอ้น่ารักโอ้ ยังไม่ได้บอกหยิบกะละมังมาเลยทำไมหนูเอามาด้วย อ่า ทำอะไร ทำอะไรเอาไหนทำยังไงทำยังไงทำยังไง ทำยังไงทำยังไงคะโอ้ทำยังไง อ้าวโอเคสวัสดีค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะกะละมังอยู่ไหนกะละมังอยู่ไหน กะละมังกะละมังกะละมังอยู่ไหนกะละมังกะละมังอยู่ไหนกะละมังกะละมัง โอ้รู้ด้วยว่ากะละมังกะละมัง ได้ยินว่าได้ยินว่ากะละมังนี่รู้เลยหยิบไปหยิบมาอย่างนั้นเลย เฮ้ย คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะผม มาถ่ายให้ดูเฉยครับว่าความน่ารักของน้อง แสนรู้นะผมเป็นยังไงนะผมดูนะกะละมังอยู่ไหนกะละมังอยู่ไหน กะละมัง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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอากะละมังกะละมัง กะละมังก่อนกะละมังกะละมังกะละมังหยิบกะละมังมาเร็ว หยิบกะละมังกะละมังอยู่ไหนกะละมังอยู่ไหน โอ้ไม่ได้ให้สวัสดี เย้ ให้สวัสดีโยกเอาโยกเอาเลย สงกรานต์วิ่งไปไหน โอ้ย คือสิคือสิยากเลยเนาะสูนี่เอ้า ป้อนนะผมมานั่งป้อน เรียกว่าว่างๆไม่มีอะไรทำมานั่งป้อนนะผม หมดยัง ยัง หมดยัง พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วหมดแล้วชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นสุดท้ายนะผมนี่ชิ้นสุดท้ายแล้ว ชิ้นสุดท้ายแล้ว โอ้ย โอ้ยทำใส่เลย หยิบกระมังไปแล้ว ไม่ไม่ทำใส่ใครเมื่อกี้ ทำใส่ใครดูนะผมดูทำหน้าตา โยน โยนของใส่เลย เออ เอาใครใครสั่งใครสอนให้ทำอย่างนี้ ใครสั่งใครสอนให้ทำอย่างนี้ดูทำหน้าตาใส่ ใครสั่งใครสอนฮะ หมดแล้วนี่หมดแล้วโบบีโบบีโบบีนะผมนี่โบบีหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วทำยังไง อู้ทำตาเหลือกใส่อีกหมดแล้วทำยังไงคะ ไม่เชื่อหรอกว่าหมด หนูไม่เชื่อหรอกว่าหมด หนูไม่เชื่อหรอกดูนะผมสายตาออดอ้อนมาก หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วจริงๆเนี่ย หมดแล้วอ่ะหนูก็รู้ว่าหมดแล้วทำไมหนูต้องมาอ้อนด้วยเอ้า ไม่จบไม่สิ้นนะเนี่ยเอ้า หมดแล้วก็เอากระมังกลับไป นะครับผมเดี๋ยวกินหญ้าต่อ หญ้าตกใส่กระมังแล้วเอา เอา โอ้โหเกี่ยว หยิบกระมังออกไปแล้วเอา ฮะ ดูนะผมหยิบเอา รู้ว่ารู้ว่าอาหารหมดแล้วก็หยิบกระมังออกไปนะครับผมนี่ก็เป็นความน่ารักนะผมความน่ารักของน้องนะ เวลาเรามีอาหารให้น้องกินน้องก็หยิบกระมังเข้ามานะผม เวลา น้องรู้ว่าอาหารหมดแล้วน้องก็เอาออกไปนะครับ ก็หมดแล้วก็เดินหนีเลยนะครับผม <laughs> ไม่อยู่ไม่อยู่คุยกันก่อนนะ น้ำฝนไม่อยู่คุยกันก่อนนะน้ำฝน ฮะ เฮ้ยโอเคนะผมสำหรับท่านใดที่ดูเราชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับน้องกะละมังนะผมไว้เจอกันคลิปหน้านะผม เดี๋ยวจะมีคลิปความน่ารักสนุกๆให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ น้ำฝน โอ้มาเลย